ครูเงาะมองมุมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าไงบ้างเนาะ
อ่าเรียนฟังอาจารย์เงาะค่ะ
เอ่อ ยังไงนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอ่อพัดเอ่อคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดในเรื่องของลางเนื้อชอบลางยาใช่ไหมคะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> แต่พูดในมุมของง้อคือ
ไม่คือเรากำลังมอง
วิธี ขา
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์เงาะ
คือในในการเผยแผ่ธรรมะเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนาะ บางคนก็เป็นลูกศิษย์ พระ โมคคัลลานะก็ฤทธิ์เยอะหน่อย นะคนลูกศิษย์พระสารีบุตรก็ปัญญาเยอะหน่อยเห็นไหมคะ แต่ละคนเขาก็จะมีอาจารย์ใครใครที่ไปเดินตามเทวทัตก็ลามกเหมือนกันกับเทวทัตก็เป็นแบบนั้นนั้นแต่ละคน เราก็บังคับใครให้มาคือเราทำเหตุปัจจัยร่วมกันมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่สิ่งเดียวคือเราถ้าเราฟังวันนี้แล้ว เราได้รู้แก่นธรรมเพราะว่าใน เหมือนที่อาจารย์บอกว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีอันนี้มันจริงมาก ทีนี้อะไรที่ศาสนาพุทธสอนต่อยอดออกไปอีกจากคำว่าคนดีใช่ไหมคะศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่พูดถึง ก่อนจะเป็นคนดีให้เป็นคนจริงก่อนใช่ไหมคะเป็นคนจริงให้ได้ยอมรับความจริงให้ได้ในอริยสัจทั้งสี่เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่สอนอยู่ในพุทธศาสตร์ในมุมของง้อเลยไม่ได้มองว่าพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
เป็นศาสนามองว่าเป็นวิชาของโลกเป็นวิชาของมนุษย์เป็นวิชาความจริงที่ไม่ว่าศาสนาใดก็จะอยู่บนความจริงเนี่ยเหมือนกันมีทุกข์ เหมือนกันเหตุของทุกข์ก็เหมือนกันใช่ไหมดับได้แล้วก็การเดินทางเพื่อดับทุกข์เนี่ยก็เหมือนกันนั้นไม่ว่าใครจะสอนยังไงก็แล้วแต่ขอให้เขาสอนบนแก่นของอริยสัจ เป็นพอนะคะโอ้โหราชสีมาด้วย โอเคคือถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ สถาบันนี้เขาจะสอนอย่างนี้อย่างนี้มันต้องจับลงมาแล้วว่าสุดท้ายจับลงที่อริยสัจไหมอะไรเงี้ยค่ะส่วนวิถีจะใครจะชอบอาจารย์เบียร์ก็ติดตามอาจารย์เบียร์ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเดือดร้อนอะไร
อืม
ถ้าอาจารย์เบียร์ยังสอนอยู่บนทางที่อยู่บนอริยสัจใช่ไหมคะ ใครจะไปหาครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ตามเหตุปัจจัยที่เราทำร่วมกันมา แค่นั้นเองแล้วก็มองว่าแทนที่พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันจะเจริญ มันต้องช่วยกันสนับสนุนมันไม่ใช่มาขัดแข้งขัดขากันใช่ไหมคะถ้าใครทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราเตือนด้วยความเมตตาแล้วถ้าเกิดสมมติเราเตือนด้วยเจตนาเราดูเจตนาเราก่อนได้ไหมว่า ขณะที่เราเตือนเนี่ยเราเมตตาหรือเราอาฆาตอันนี้คืออยากจะบอกทุกคนเลยที่เขาเตือนคนอื่นกันอยู่เนี่ย
อื ม
ถ้าเราเตือนด้วยเจตนาที่มันดี เราเตือนแล้วจบแล้วถ้าเขายังจะทำผิดเราก็ต้องวางด้วยเหตุปัจจัยเพราะในสมัยพระพุทธกาลเองแม้พระสารีบุตรใช่ไหมคะจะออกไปบวชกับพระพุทธเจ้าเนี่ยไปบอกอาจารย์ตัวเองสัญชัยปริพาชกเนี้ยชวนอาจารย์มาอาจารย์ไม่ยอมมาถามพระสารีบุตรในตอนนั้นตอนนี้ไม่เป็นพระสารีบุตรว่าเนี่ยคนโง่คนฉลาดใครมีเยอะกว่ากัน คนโง่อ่ะงั้นเธอไปอยู่กับคนฉลาดไปอยู่กับสมณโคดมซะเราอยู่กับคนโง่เองถูกไหมคะลาภสักการะมันก็มีเยอะก็ พระสารีบุตรก็ต้องปล่อยเพราะว่ามันก็ต้องมีคนที่ยังต้องอาศัยคนแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะนั้นในในทางที่มันมีหลากหลายเนี่ยแน่นอนมันมีทางที่ใช่ทางที่ไม่ใช่ ใครจะไปทางไหน เขาก็ทำเหตุปัจจัยของเขามาทางนั้น ใช่ไหมคะครั้งหนึ่งหลวงปู่ขาวเคยพูดไว้ว่าหลวงปู่ขาวเล่าถึงตัวท่านเองว่าในอดีตการของท่านน่ะท่านเองก็เคยไปตามเทวทัต ท่านเองก็เคยเป็นหนึ่งในสงฆ์ที่บวชเอ่อที่ตามเทวทัตออกไปแล้วก็กลับมาได้ด้วยพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพากลับเห็นไหมคะนั้นมันคนเรามีเหตุปัจจัย ท่านหลงไปตรงนั้นก็ต้องรับวิบากของการหลงของเขาเองนั้นเราเองเนี่ย ยอมรับได้ไหมล่ะเราเลือกฟังอาจารย์คนไหนอ่ะจะพาเราไปทางไหนเรายอมรับผลของเราเองสิเห็นไหมแล้วคนอื่นน่ะถ้าเกิดเขาจะเลือกฟังอาจารย์เบียร์ ก็ก็ต้องยอมคนที่จะมานั่งชี้โทษกันเนี่ย ถ้าคุณปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะคุณก็ต้องน้อมกลับเข้ามาว่าเหตุปัจจัยมี อย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์พาพาพาไปทางไหน ก็เป็นเหตุปัจจัยของผู้ที่ติดตามอาจารย์เบียร์เขาก็จะต้องไปตามเหตุปัจจัยนั้น แล้วถ้าเกิดเรามัวแต่ไปนั่งคะแบบเธอต้องฟังฉันนะเธอต้องฟังอย่างนี้มันก็ อยู่กันยาก เพราะมันไม่มันไม่มันไม่ตรงกับความจริงเพราะสัจจะความจริงคนมันมีหลากหลายมันมีหลากหลายประเภทเห็นไหมคะเหตุปัจจัยที่ทำร่วมกันมาก็เป็นเหตุปัจจัยที่การจะมาตั้งมาตามกัน งั้นเขาก็ต้องทุกข์ของเขาไปถ้าเขาจะยืนยันยืนเถียงว่าเธอต้องไม่ฟังคนนี้นะอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องทุกข์ของเขาไปเพราะเขาปฏิบัติขัดกับความจริงของโลก ในมุมเขานะคะ
อืม สาธุ
อืม
เงาะอ่ะวันนี้ฉันไม่เคย